เราจะเริ่มจากอาหารคาวก่อนนะเดี๋ยวอธิบายนิดนึงก่อนอยากอธิบายอ๋อได้
ดีไหมฮะ แล้วแต่เชิญเลยครับ
เอาเคอ
ครับได้ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลย
รี่ก่อนดีกว่าเคอรี่ก่อนไหมเคอรี่ก่อน
ไม่ได้ฮะถ้ากินเคอรี่แล้วกินอย่างอื่นจะไม่รู้รสคุณณวัฒน์ทำถูกต้อง
อ๋องั้นเอาอัน นี้จากตลาดปานิโจ
ครับ
ใช่เชิญแล้วครับของคุณอนันต์นะครับ
นะฮะ
อันเนี้ยนี่ให้กล้องเห็นนิดนึงก่อนมันเป็นความงดงามของการเลือกแล้วแต่ว่าท่านชอบอะไรท่านเลือกได้เลย
แต่ว่าด้านล่างต้องบอกคุณผู้ชมว่าด้านล่างจะเป็นข้าวนะฮะ
ครับ
นะฮะ
ด้านล่างจะเป็นข้าว
ครับ
ขอวาซาบินะครับ
เนี่ย ครับของคุณนวนี่เอาวาซาบิด้วยใช่ไหมครับนี่ครับวาซาบิครับเอาน้ำนี่ไหมครับเอาโชยุไหมครับ
ใช่ครับ ครับผม
เดี๋ยวได้เอานี่ใส่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือถ้าไปที่นี่เนี่ย
มันแตกในปากเป็นเม็ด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 เลย
ได้ไหมครับ
ใช่ครับ
คือถ้าไปที่นี่คือข้าวสวยๆนะครับทานกับของสดๆนะครับ นี่คือ
ท่านผู้ชมครับดึกๆอย่างนี้ท่านดูไปด้วยนะฮะ
ครับ
แล้วก็
คิดเอาเอง
กลด่าพวกผมไปในใจนะฮะ
<laughs>
ว่าทำอะไรกันนี่นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าไปตรงนี้แล้วท่านไม่รับประทานเนี่ยเสียหายมากที่โอตารุเนี่ยมันจะมีร้านนะฮะนอกจากท่านจะกินเค้กกินอะไรก็ได้เพราะวันนี้คุณณวัฒน์พาไปเที่ยวโอตารุ
นะ ครับ ครับ ครับ
มันจะมีถนนอยู่เส้นหนึ่งจากร้าน Music Box
ครับ
แล้วเดินตรงไปข้างบนหน่อยมันขายแต่ซาซิมิอย่างเดียว
ฮะ ใช่ครับ
ครับ
โอ้โหท่านผู้ชม
ก็ได้
คือผมว่า
ก็ได้ก็ได้
ใช่ไหม
ผมพูดชื่อร้านได้ไหม
ได้ได้
ได้
ต่อคิวแน่นอนฮะมาซาซูชิ
ใช่ครับ
ต่อคิวแน่นอนอร่อยมาก
คุณคิดจะทำงานบ้างไหมฮะ อ๋อนี่ครับนี่
เอาเมนูต่อไปเลยไหมครับ
ได้ครับ
อะไรฮะเชิญฮะ
เนี่ยอันเนี้ย
เมนูต่อไปนะครับ
อันนี้ต้องรบกวนอาต่อย
นี่ เราซื้อมาจริงๆเลยจากที่นู่นนะครับ
ครับ
เราก็ ขออนุญาตนะครับ
เดี๋ยวเอาอันนี้ออกมาก่อนไหม
ครับมาเชิญครับ ขาปูนะครับถ้าใครซื้อกลับมาเขาสุกแล้วนะครับเพียงแค่ว่าอยู่ในสภาพว่าถ้า frozen ก็จะแข็งก็ต้องเอามาทำให้ละลายนิดนึงแล้วก็รับประทานได้เลยครับ
ใช่
นี่ครับ
โอเคครับ อันนี้ขาปูนะครับซึ่งถือว่าไฮไลท์ของกินประเภทหนึ่งในฮอกไกโด โอ้โห
โอ้โห
มา
โอ้โห
โอ้
ดูดิโอ้
ย
ย
โอ้ตายแล
โทษนะครับโทษนะค้รับ
ว
อิส เอาครับ
โอ้โห ด้านนี้ฮะ
คุณต้องเอามีดคุณต้องมีดนั่นนะไม่งั้นไม่มี
ต้องมีตัด
โอ้ยนี่
ต้องตัด
ทาง
ได้เดี๋ยวผมทำให้คุณ
กลาง
ครับ
ได้ได้
ได้ครับ มันไม่ได้ครับยังไงก็ต้องมีดครับ
ไม่ได้พี่ต้องตัด พี่ผ่าได้ไหม
ไม่ใช่ครับ
โอเคมา
ผ่า
ผมทำให้ไหมครับ
พี่ผ่าให้ผม
ได้ครับพอไหวครับอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าพอเสร็จแล้ว
โอเคฮะ คุณจะทำไงอาเชิญ
ไม่ได้ครับต้องทำอย่างนี้ครับ
ครับ
ในฐานะที่ผมอยู่ที่นั่นนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ลูกชาวประมงมาเป็นภรรยานะครับ นี่ครับ
คุณอาต้องผ่ามาให้ผม
อันนี้ฮะ
โอ้นี่ได้แล้วเก่ง
ฮะ ฮะ
นี่ฮะชิ้นเป็นอันอยู่ครับ
ใช่ครับ นี่ครับ นี่ครับ
ไม่เห็นได้กินเลย ปลาครับกรุณาโยนใส่ถ้วยหนูบ้าง
เนี่ย
เนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ย
เป็นชิ้นเป็นอันนี้เลยครับนี่ครับ
โอ้โห
เป็นความใหญ่ของเขา
เนี่ยเป็นตอนเลยครับเป็นตอน
นะครับไม่ต้องพูดถึงที่เหลือนะครับยังหนักแน่นอยู่ฮะ
ครับ
โหเนื้อเขาแน่นมากนะ
รสชาติเป็นไงครับคุณโกะ
อร่อยครับไม่ต้องห่วงครับ
อธิบายปูหน่อยครับ
คุณโกะ
คือไม่เคยกินปูแล้วเต็มปากเขาได้ขนาดนี้คุณผู้ชม
ใช่ครับ
ดูดิดูที่มือดิ
นี่เพราะนี่แค่ขานะ
ครับ
นี่ครับโทษนะฮะมันเป็นตอนเลยนะฮะ
ครับ
นี่ครับผมใช้มือไม่ทราบจะเป็นอะไรหรือเปล่า
ไม่เลยครับไม่เลย เพราะว่าคุณอา เอามือใส่ให้หลานก็เหมือนคุณพ่อขยำข้าวให้ลูกกิน
นะเดี๋ยวดึงให้
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้ โอ้ย
โอ้ยตาย
อะไร
ยโอ้
ดูดิครับดูดิครับ
ย
โอ้
ดูนี่มาเดี๋ยว
หนูขอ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 
ให้ดูก่อนนะให้ดูก่อนท่านผู้ชมดูนะพอเปลือกมันออกมาเป็นอย่างนี้เลยครับ
โอ้ย
โอ้
ตอนนี้วิธีการนะครับ
หนูขอโอ้ย
เรารู้เดี๋ยวเรารู้ตรงนี้ก่อนเห็น
โอ้ย
รูดก่อน
ไหมครับนี
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
โอ้ยตาอิ่มเลยนะชิ้นเดียว
โอ้ย
โอ้ยอ่ะ
นี่คือปู
นี่ดีกว่า
ครับ
ต้องกินสด
ใช่
ครับ
ๆมันจะหวานมากแต่นี่วิธีกินสดๆที่นู่นคือยังไงเหมือนที่คุณณวัฒน์ทำทุกอย่างเมื่อสักครู่นี้แต่เป็นๆนะฮะเป็นๆสดๆเขาทำปุ๊บคนญี่ปุ่นเขาจะตั้งนะฮะน้ำร้อนเดือดๆเนี่ยเป็นคล้ายๆเหมือนน้ำซุปอย่างเงี้ย
อ่ะ ครับ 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 ครับ
แล้วเขาจะเอาปูเนี่ยลงไป
ครับ
ครับ
ตอนเหมือนเมื่อกี้นะครับ
ให้พล่อง
ฮะแล้วก็1 2 3กินเลย
สอง ยกเลย
ครับ
นี่อย่างนี้โอ้โหอร่อยสุดๆอร่อย
ครับผม
แล้วก็วิธีกินนะครับคุณผู้ชมครับพอถึงที่นู่นจริงๆเนี่ยเขาจะใช้กรรไกรตัดเข้า
สุดๆ ใช่ใช่ใช่
อ่ะ
ในส่วนกลางขาอย่างนี้
คิดว่าโก้คงอิ่มแล้วคงไม่สนใจ
คราวนี้
เอาละ
เมนูนี้
อันนี้แกง
เมนูนี้ก็
แล้วนะฮะ
กะหรี่
ไม่สนก็ไม่สนก็ไม่สนเมนูนี้ไม่สน
อันนี้แกงกะหรี่นะครับ ขออนุญาต
เมนูนี้ไม่ต้องสน
อันนี้คือซุปเคอรี่ซุป
ครับ
ผมบอกเลยอันนี้ผมการันตีด้วยตัวเองไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ผมชอบอันนี้มาก
อันนี้ผมเรียนท่านผู้ชมตรงๆเลยไม่ขี้คุยนะฮะ
คุณโกะ
ครับกินน้ำด้วยต้องกินน้ำกับผัก
ผมไม่เคยกินเลย ยังคือไปเห็นแต่ไม่เคยเลย
กินน้ำกับผัก น้ำมันกับผักอร่อยมาก น้ำมันกับผักอร่อยมาก ผมยืนยันว่าอร่อยมาก
เดี๋ยวผมตามคุณไตรภพไปติด
น้ำด้วย
ปกติคุณณวัฒน์เอาอะไรมาก็เสียตลอดนะครับ
ไม่เสีย
นี่เป็นเมนูที่บอกได้เลยว่านอกจากไม่เสียแล้วยังดีสดสุดๆอร่อยสุดๆเฮ้ยโอ้โหอร่อยมาก
ไม่เครื่องปรุง ผมอยากให้ชิมน้ำซุปเครื่องปรุงอ่ะผมไม่รู้ว่าปรุงยังไง
โอ้โห เฮ้ย
ผมไม่รู้ว่าปรุงยังไงกิน
ขออนุญาตขอโทษจริง มันคือคล้ายๆ
มันบอกไม่ถูกมัน
เอางี้ดีกว่ามันคล้ายๆแกงกะหรี่บ้านเราคล้ายนะไม่เหมือนนะแต่มันบางกว่าเยอะมากด้วยความบางของมันไปด้วยความเหมือนกับความใสของมันอ่ะ
แล้วมันใส่อะไร ครับ
มันกับหอมหวานกรุ่นอยู่ในปากและมันอร่อยจริงๆท่านผู้ชมนี่คือเนื้อชัดๆของ
ครับ
ไก่ซึ่งเอาไปเผาไป
เคอรี่ซุป
ลม แล้ว
เออ
อ่ะเป็นไงรส
อร่อยอร่อยอร่อยแปลก
ตกใจไหม โอ้โห
แปลกอันนี้อร่อยอร่อย
ขอน้ำหน่อยขอน้ำหน่อย
น้ำอยากให้ทานน้ำอยากให้ทานน้ำเนี่ยผมพยายามสืบพยานใหญ่เลยนะว่าทำยังไงแต่
ไม่
เออน้ำ
ยาก
ต้องอย่างนี้
อร่อยมากน้ำอร่อยมาก
มาก สืบพยานทำปอกแปลกไหม
อร่อยไหม
ถ้าใส่พริกป่นนะเขาจะมีพริกป่นญี่ปุ่นนะเพิ่มความเผ็ด
อร่อยมาก
หอมอีก
มันจะแปลกมาก
ผมขอโทษนะครับผมไปก่อนแล้วผมไม่ไหวแล้ว
ครับ อย่า ถ้าไปตอนนี้อาหารหวานใครจะรับประทานเชิญครับยังไม่ได้แกะ
อ้อ อันนี้เอามาจากเลอเตา
ครับ
นะฮะซึ่งเป็นร้านเค้กที่บอกที่นั่น
ครับ
เป็นร้านเค้กที่ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งที่นั่นนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ใครไปที่โอตารุแล้วไม่ไปเลอเตาก็ถือว่าผิดนะฮะ
ครับ
ใช่ครับ
ผมก็ไปกินกาแฟแล้วก็กินไอ้เค้กต่างๆแต่นี่ เป็นตัวที่เรียกว่าพูดง่ายเป็น signature
ใช่ครับ
ครับ
นะฮะของเขา
อันนี้เป็นชีส
ครับ
เวลาเขาขายเนี่ยเขาจะขายอย่างนี้เลย
ตัวนี้เป็นชีสเค้ก
แล้วดูญี่ปุ่นทำกล่องดูญี่ปุ่นทำกล่องเนี่ยดู
แพ็กเกจจิ้ง
packaging
เนอะ
นี่อยากจะตีญี่ปุ่นจริงเลยนะครับ อยากจะตี
ทำซะคนอื่นทำยากเลยนะ
ทำซะคนอื่นไม่รู้จะมีชีวิตอยู่ตรงไหนครับเอางี้ก็แล้วกัน นี่ครับ
นะครับนี่คือไฮไลท์ของเขา
นี่ครับ
นี่สุดๆ
นะครับ
นี่ครับท่านผู้ชม
อันนี้สุดๆครับ
นี่ครับ
นี่สุดๆ
นี่ครับ ผมขอมีดหน่อยนะครับ
อันนี้สุดๆอันนี้สุดๆ
โอ้ยเอาด้วยอันเนี้ย
โอ้รีบบอกเลยนะ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะทานมายังไม่สะใจเลยครับ
รีบบอก รีบบอกเลยนะฮะ
โอ้โหมันสุดๆมาก
โอ้มัน
รีบ
ชีสเค้ก
กินได้ทั้งวันเลยอะ
บอกเลยนะฮะโอ้โหแล้วคุณแช่เย็นมาดีมากเลยยังเย็นอยู่เลย
อันนี้โอ้ ครับ อันนี้แบบด้วยความสามารถทุกอย่างแล้วนะครับ
อย่างนี้ต้องดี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 
โอ้ยตาย
โอ้
หนูยอมเสียสละเอาชิ้นสุดท้ายแล้วกันครับ
ครับ
มันใหญ่สุดอะเนี่ย
ใหญ่สุดเชิญเลยครับเชิญเลยครับหยิบไปเลยครับ
ขออนุญาตนะครับคุณผู้ชม
หยิบไปเลยนี่ดูซะก่อนนะฮะ
ขอบคุณนะคุณ
ขอบคุณพี่
มัน ผมไม่รู้จะพูดไงครับ
เอาด้วยไม่เคยทานออกทีวีเลยนะเนี่ย
นี่ไงสมเลยเห็นไหม ฮะ
ตัวข้างบนตัวข้างบนนี่ชีสหมดเลยนะคุณผู้ชมครับ
คุณเชื่อผมดิ
ไม่มันเย็นกำลังดีพี่
ไม่ใช่ก็ผม
นุ่มๆนี่
ต่อยทาน
ถึงบอกว่าคุณเก่งไงคุณทำมา
ชีสหมดเลย ข้างบนเป็นชีสหมดเลย
ไม่มันเย็นกำลังดี
ได้เก่งมากเลยความที่มันเป็นเมืองหนาวไงท่านผู้ชมมันไม่ใช่เมืองร้อนมันจึงทำพวกอย่างนี้ได้ดีมาก และอุณหภูมิเฉลี่ยอย่างที่เรียนไปแล้วในหน้าร้อนเนี่ยสูงสุดที่สุดเคยประวัติการของฮอกไกโดก็30องศาแต่จริงๆไม่ถึง อย่างตอนนี้ที่กำลังดูอยู่เนี่ย14จนถึง25องศาเซลเซียส
ครับ
พวกนี้ท่านผู้ชม
กี่องศาก็ไม่รู้แล้วตอนนี้รู้แต่ว่าอร่อย
คุณไตรภพครับคุณหมอบอกว่าไม่ให้ทานหวานเยอะ
นะฮะ
หมออยู่ตรงไหนครับ มาที่หน้าโรงถ่ายไม่ใช่มาข้างหน้าหรือเปล่า
หมอครับ
ไม่มา
มาป่ะ
หมอมาข้างหน้าครับ
มาหมออยู่
ไม่มาไม่มาไม่มา
มาหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่มาไม่มา
หมอมาเฮ้ยอยู่ข้างหน้าเฮ้ย
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณ
หมอมา
โอ้อร่อยมาก
อร่อยมาก
ไม่อยากไม่รู้จะบรรยายไงเอาเป็นว่า
คือผมถึงบอกว่าที่เที่ยวหลายๆที่ผมไม่สามารถไปได้เพราะว่าวันๆเราจะอยู่กับ ความสุขแบบนี้
อาหารการกิน นะครับถ้าใครไปนะครับในฮอกไกโดก็ที่บรรยายมาบอกมาทั้งหมดใน2สัปดาห์คุณต้องไปให้เห็น คุณต้องไปชิม คุณต้องไปกิน เพราะมันมีเฉพาะในฮอกไกโด หรือโอตารุในเมืองใกล้เคียงเท่านั้นจริงๆครับ
ครับ
วันนี้เราไปซัปโปโรมานะฮะ
ครับ
เราไปซัปโปโรมาแล้ว
ครับ
เราไปโอตารุมาแล้ว
ครับ
ครับ
เราไปฟูรานโนมานิดหน่อย
ครับ
ฮะ
ยังเหลืออีกเยอะ
เยอะเยอะ
ครับ
เหลือเยอะมีอีกไหม
เหลือเยอะ
สำหรับสัปดาห์หน้าเปลี่ยนประเทศดีกว่า เดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อนะฮะ
เดี๋ยวจะหาว่าเรานั่นแต่ญี่ปุ่นนะ
เอาเป็นว่าฤดูหน้าแล้วกัน เดี๋ยวจะหาอะไรที่แปลกใหม่
ในเมื่อ ได้ในเมื่อเรากินดีกันขนาดนี้แล้ว
ในฮอกไกโด ฮะ
สัปดาห์หน้าไปกินลำบากบ้างก็ได้
นะฮะ
นี่ฐานโท
ไม่คุยอะไร
ษ2 สัปดาห์ที่ทำงานมาเนี่ย
ไม่คุยเลย
2 สัปดาห์ที่ทำงานมาเนี่ย
ไม่คุย
เหมาะสมกับค่าตัวป่ะ
สมมาก เพราะว่าหนูบอกได้เลยว่า
ฮะ
ถ้าไม่มีหนูใครจะกิน
โอ้ยดูดิ
นี่
อันเล็กอันน้อยได้หมดเลย
เป็นตอนท่านผู้ชมคิดดูแต่ว่าโชคดีที่สุดเลยว่าอันนี้
ครับ
มันเป็นของผม
แต่ไม่มีใครรู้ว่าข้างในเนี่ยหนูกินหมดแล้ว
และนี่คือ Amazing ต่างแดนครับ นั่นแหละ Hokkaido ของผม
บอกได้เลยว่าขาเดียวเนี่ยอิ่ม
อิ่มคาปาก
อิ่มเลยครับผม
ครับ
แต่ว่าผมบอกตรงผมชอบเค้กของเลอเตามาก
โอ้สุด
ครับ
นะฮะแล้วผมบอกจริงๆนะครับว่าท่านผู้ชมครับเราตั้งใจจะทำ Amazing ของเราให้เป็นอย่างนี้
ครับ
รับรองนะจากนี้ไปท่านไปเที่ยวไหนก็ตามในโลกเนี่ยเราแนะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้ท่านแน่นอน
ครับ เช็คไว้ได้เลยครับ list ไหนต้องไปครับ
ผมว่านี่คือลายแทงนะต่อไป
ใช่ ใช่
ครับ
ก็ตามได้เลยครับแต่มาดูลายแทงของผมครับนี่
นี่
คืนนี้ครับศิลปินคนนี้ครับคุณป๊อป ปองกูลครับกับ
ครับ
ครับ
Single ใหม่ของเขาชื่อเพลงว่าปล่อย
ครับ
และครั้งนี้ครับเขาทำงานร่วมกันครั้งแรกนะฮะกับโปรดิวเซอร์ของเขาครับคุณบอลวงอพาร์ตเมนต์คุณป้า
ครับ
โอ้โหแล้วเพลงนี้นะสะท้อนบาดอารมณ์มากครับคือคนรักที่ต้องตัดใจลากับเพลงปล่อยของป๊อป
ครับ
ปองกูลครับ
ครับ
มันสุดยอดจริงครับ ท่านได้ฟังพวก โจรปล้นอะไรเงี้ยร้องเพลงไหมไม่ใช่
ใช่
พวกโจรร้องเพลง
หน้าเหมือนโจรไหมเรา
ใช่ครับ
ฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมฮะผู้ชายคนนี้
ครับ แต่หุ่นเขาเหมือนเชฟนะ
เป็นเสียงมหัศจรรย์
มาก
ครับโหสุดยอด
เป็นเสียงมหัศจรรย์เขาก็จะส่งความสุขให้ท่านคืนนี้นอนหลับกันอย่างมีความสุขแล้วกันจนกว่าจะพบกับพวกเรามาอีกครั้งหนึ่งในคืนวันจันทร์หน้านอนหลับฝันดีราตรีสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Hi YouTube สวัสดีครับ
อย่า
สวัสดี
สวัสดี
ลืมติดตามนะครับอย่าลืมติดตามอะไรครับผมติดตาม
อย่าลืมติดตาม
ทูไนท์โชว์ นะครับใน BornTvOfficial ครับ
ครับ
Subscribe กันเยอะๆครับแชร์ไปเลยครับแชร์ไปเยอะครับ
Hi YouTube
Hi
หลายคนยังไม่รู้จักว่า YouTube แปลว่าอะไร
YouTube Hi
แปลว่าอะไรครับ
YouTube เนี่ยนะ You ก็คือคุณไง
ครับ
ทูบก็คือทูบ
ครับ
อะไรไง
ให้ทุกคนพวกคุณจุดทูบ
จุดทูป
เก็บอารมณ์เก็บเอาเรื่องราวนั้นทิ้งไป เก็บเอาแรงที่จะใช้รักใครไว้ กับตัวเอง ดีกว่าเอาไปเสียน้ำตา เก็บเอาใจเก็บเอารักที่ให้เขาไป เก็บเอาความตั้งใจและฝันที่เคยวาดไว้กับเขา เก็บขึ้นมาอย่าเปลืองหัวใจ ฝืนใจ เอา หน่อย ถึงยังรักแต่เขาไม่รัก เราคงต้องปล่อยให้เขาไปดีกว่า แล้วมันจะผ่านไป ด้วยดี แล้วใจ ของเธอ จะเปลี่ยนไป แล้ววันหนึ่งเขาจะหายไป แม้วันนี้จะยังรู้สึก แม้จะยังคิดถึงเขาอยู่ ทุกลมหายใจ Yeah. ฝืนใจเอาหน่อยเด้ ถึงยังรักแต่เขาไม่รัก เราคงต้องปล่อยให้เขาไปดีกว่า แล้วมันจะผ่านไป ด้วยดี แล้วใจ ของเธอ จะเปลี่ยนไป แล้ววันหนึ่งเขาจะหายไป แม้วันนี้จะยังรู้สึก แม้จะยังคิดถึงเขาอยู่ ทุกลมหายแล้วมันจะผ่านไป ด้วยดี แล้วใจของเธอ จะเปลี่ยนไป แล้ววันหนึ่ง เขาจะหายไป แม้วันนี้จะยังรู้สึก แม้จะยังคิดถึงเขาอยู่ ทุกลมหายใจ Oh, oh.